สวัสดีครับในสงครามยูเครนโดยพื้นฐานแล้วอาวุธของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีพื้นฐานมาจากโซเวียตนี่เหมือนกันแทบจะทุกอย่างแต่ว่าด้วยความที่รัสเซียมีเศรษฐกิจดีกว่าทำให้อาวุธบางอย่างนี้ advance หรือว่าพัฒนามากกว่ายูเครนเช่นอุปกรณ์เสริมหรือว่าเทคโนโลยีวัสดุอาวุธของยูเครนนี่เทียบเป็น Gen หนึ่ง Gen สอง ของรัสเซียอาจจะเป็น Gen สาม Gen สี่ แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานนี้เดียวกันโดยเฉพาะปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับตั้งแต่ที่รัสเซียเนี่ยรู้จักกับ เอ เค นี่คือที่สุดแล้วและรัสเซียจะอยู่กับ เอ เค เนี่ยจนวันตายแม้ว่ารัสเซียจะผลิตใหม่แต่ว่ารูปแบบการทำงานก็ยังเป็น เอ เค ปืนรุ่นใหม่ของรัสเซียนะครับแม้ว่าจะมีการพัฒนาติดรางติดดอทใช้วัสดุโพลิเมอร์แทนไม้แต่ว่า ดี เอ็น เอ ก็ยังเป็น เอ เค นี่ชัดเจนมันเหมือนกับเอาสาวบ้านนาที่เคยนุ่งซิ่นเนี่ยมาแต่งตัวใหม่ใส่กระโปรงใส่รองเท้าถือกระเป๋าแต่ว่าท่าเดินก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนอาวุธประจำกายส่วนมากก็จะเป็น เอ เค นี่ทั้งคู่ในส่วนของยูเครนแอดมินคิดว่าจะเป็น เอ เค ดั้งเดิมกระสุน เจ็ดจุดหกสอง กระสุนใหญ่ทางฝั่งรัสเซียนี่ก็ใช้ เอ เค เจ็ดจุดหกสอง นี่อยู่แล้วแต่ก็จะมี เอ เค ห้าจุดห้าหก ที่มีกระสุนเล็กกว่าเอามาใช้นี่ไม่น้อยมันเป็นเทคนิคนะครับเพราะถ้ายูเครนเนี่ยยึดกระสุนของรัสเซียได้ก็เอาไปใช้นี่ไม่ได้นอกจากจะยึดปืนนี้ไปด้วยกระสุนเล็กกว่ายิงแม่นกว่าเร็วกว่าเพราะฉะนั้นอาวุธประจำกายรัสเซียนี้ได้เปรียบแต่ว่าชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายสงครามยูเครนแม้ว่าจะมีการปะทะด้วยปืนเล็กบ้างแต่ว่าส่วนมากเป็นการวัดกันด้วยรถถังกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังจรวดขีปนาวุธช่วงหลังมาใช้ปืนใหญ่นะครับปืนไรเฟิลจู่โจมนี่ใช้น้อยมากความได้เปรียบตรงนี้ของรัสเซียจึงไม่มีแต่ว่าจำเป็นต้องพกพานั่นแหละครับแต่ถ้าถึงคราวคับขันทหารรัสเซียก็พร้อมทิ้งแล้วก็วิ่งหนีด้วยความเร็วทางฝั่งยูเครนด้วยความที่ไม่มีอาวุธที่มากนักนอกจากปืน เอ เค แล้วมีอะไรต้องเอาออกมาใช้เราจะเห็นปืนเก่าปืนหายากปืนรุ่นสงครามโลกเอามาใช้อันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งยูเครนเนี่ยเน้นซุ่มโจมตีด้วยขีปนาวุธจากตะวันตกนี่มากกว่าซึ่งกลับทำให้ยูเครนนี่ได้เปรียบรัสเซียนี่พอสมควร ช่วงหลังมายูเครนนี่ได้ปืนใหญ่ยุทธวิธีนี่เปลี่ยนไปการโจมตีแบบจรยุทธ์นี่น้อยลงเน้นทุบจากระยะไกลโดยที่รัสเซียนี่ปัดป้องไม่ได้รัสเซียถอยไปพร้อมกับ เอ เค ของเขารัสเซียมาตั้งหลักที่ดอนบาสสมรภูมิโล่งแจ้งที่นักวิเคราะห์นี่เชื่อว่ารัสเซียจะได้เปรียบเพราะยูเครนนี่ซุ่มโจมตีได้ยากขึ้นจาฟลิน เอ็นลอเข้าถึงยากเรื่องนี้ทำให้รู้ว่าฝ่ายเสนาธิการนี่สำคัญมากในการรบไม่ได้มานั่งประชุมอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวแล้วก็กางแผนที่ชี้โบชี้เบ รัสเซียหวังใช้ลูกยาวแล้วครับกับกำลังทางอากาศที่ได้เปรียบไม่เข้าไปคลุกวงในแล้ว ทางเสนาธิการของ NATO นี่ดักคอส่งปืนใหญ่มาอย่างรวดเร็วเล่นลูกยาวนี่เหมือนกันพร้อมกับระบบป้องกันทางอากาศอย่าง Stormer ติด Star Streak มารอเครื่องบินของรัสเซียซึ่งมันสำคัญมากนะครับรวมถึงสติงงมสติงเงอร์สติงเกอร์สติงเจอร์อันนี้แล้วแต่จะอ่านตามอัธยาศัยของลิ้นทำให้กำลังทางอากาศของรัสเซียนี่ไม่ถนัดมากนักโดนสอยร่วงนี่เป็นระยะรัสเซียจำเป็นต้องเน้นปืนใหญ่ตั้งแต่ใหญ่น้อยถึงใหญ่มากจากคลังอาวุธยุคโซเวียตจากการประเมินของฝ่ายเสนะครับ ล่าสุดมีข่าวรัสเซียเบิกอาวุธให้ทหารใช้เป็นรุ่นเก่าสงครามโลกมันก็คือโมซินนากันดูแล้วมันโบราณนี่เกินไปเกินกว่าที่จะเอามาเป็นอาวุธประจำกายในยุคปัจจุบันได้อันนี้หลายคนแปลกใจนะครับเบอร์สองของโลกสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นเลยหรืออันนี้ส่วนตัวแอดมินคิดว่ารัสเซียเนี่ยมี เอ เค เพียงพอในสต็อกทั้งเก่าและก็ใหม่แต่ว่าสภาพสนามรบเนี่ยที่ไม่ได้รบประชิดนี่มากนักมีบ้างหน่วยจรยุทธ์ของยูเครนโมซินนากันมันเป็นปืน sniper ถึงเก่าก็ยังใช้ได้ดีทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีเอาปืนเก่านี่มาใช้ในปัจจุบันนี้เช่นกันนะครับ โมซินนากันบรรจุห้านัดระยะยิงห้าร้อยเมตรถ้าติดกล้องหวังผลมากกว่าแปดร้อยเมตรแม้ว่าจะเป็นลูกเลื่อนยิงไม่เร็วแต่ว่ามันมีความแม่นแล้วก็ระยะนี่มันได้เปรียบ เอ เค ของหน่วยจรยุทธ์ของยูเครนเอาไว้ดักเก็บไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้รัสเซียก็คงคิดแบบนั้นนะครับ เพราะถึงแม้ว่ายูเครนเนี่ยจะเน้นปืนใหญ่แต่ก็มีแนวหน้าจู่โจมนี่อยู่เหมือนกันรัสเซียส่วนมากอยู่ในที่โล่งก็หวังใช้โมซินนากันที่ได้เปรียบเรื่องระยะยิงมากกว่าไรเฟิล เอ เค เอามาแก้เกมตรงนี้นะครับถามว่าทำไมรัสเซียไม่เอาปืน sniper ตรงๆนี้มามือ sniper นี่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปืน sniper มันยิงยากต้องฝึกแล้วก็มีจำนวนไม่มากพอที่จะเอามาแจกพลทหารโมซินนากันยิงง่ายกว่าแล้วก็มีเยอะกว่าแจกไปเลยเพื่อภารกิจตรงนี้แต่ก็คงมีข้อจำกัดนะครับห้ามไปจู่โจมระยะประชิดยิงไม่ทันเขาต้องเข้าใจณจุดจุดนี้ด้วยแต่มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสงครามในครั้งนี้เท่านั้นไม่ได้เป็นตัวชี้วัดอะไรนะครับมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสงครามสงครามมันมีปัจจัยหลายอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องถึงเป็นเบอร์สองก็ไม่รับรองชัยชนะนะครับ